สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆครับพี่น้องวันนี้มาตกปลาที่สระเดิมเนี่ย พอดีผมลืมเหยื่อไว้นะครับผมแขวนไว้แบบนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ดีนะไม่มีใครมาเห็น เดี๋ยวเรามาตีปลากายกันนะครับ ตีปลากายตีปลาชงปลาช่อนเฮ้ยนี่ปลาช่อน นู่นนู่นนู่นพี่น้องปลาช่อน วิ่งลงไปแล้ว มันอยู่เนี่ยมันนอนอยู่ตรงนี้ ไปแล้วเดี๋ยวเรามาตีปลากายกันครับ มีตัวหรือเปล่าวันนี้ ผมปรับกล้องก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แดดร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ จะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ก็ใช้เป็นปลายางเหมือนเดิมนี่แหละ ปลายาง มันขึ้นอยู่ไกลมากเลยอะ ขึ้นแบบ ขึ้นเหมือนระแวงระแวงยังไงไม่รู้ แม่เมื่อกี้ปลาช่อนนอนอยู่ตรงนี้เลย ถ้ามีปืนอย่างเขายิงกันนะผมว่าไม่เหลือแล้วปลาช่อนตัวนี้ อุ๊ยโดนแล้วพี่น้องโอ้โหไม้ไม้เดียวโดนเลย น่าจะเป็นปลากายนะตัวเนี้ยโดดแล้ว ผมว่าโดด โอ้โห เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม วิ่งมานี่แล้วครับวิ่งมานี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางลงก่อน ปลากายครับ อุ้ย แล้วมันชันซะด้วยนะ นี่ โดนเขาแล้ว น่านลืมเอา gripper มาอีกโอ้โห โอ้โห เปิดเบรกนิดนึง ไม่ใหญ่ครับ ประมาณ สามกิโลได้ กลัวหลุดอย่างเลย <coughs> gripper ผมก็ไม่ได้เอามา ปึ๊บ ค่อยๆ <laughs> ต้องใจเย็นๆครับแบบนี้ เราไม่สามารถจะ นั่นได้นะครับ ผมกลัวมันสะบัด gripper ไม่ได้เอาลงมานะ แล้วก็จับยากซะด้วยนะครับปลากาย คอแข็งๆหน่อยนะครับ ต้องระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอจับปลาก่อน อันตรายนะครับปลากายเนี่ย เป็นปลาที่อันตรายมาก โอเคนะครับ ประมาณสามโลได้นะ ใส่งามๆเลย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อน มันชันมาก โอ้ โอเคครับพี่น้องผมก็เอาขึ้นมาแล้ว มี gripper แต่ผมไม่ได้เอาลงไป โอเคครับ ต้องระวังนะครับปลากายเนี่ยมันเป็นปลาที่ เนี่ย คมยิ่งกว่าใบมิโกนี่ พยายามใช้ครีม นะครับ ใช้ครีมใช้ gripper เพื่อ ลดกัน กันอันนั้นนะครับ กันมันสะบัดใส่ นี่ พี่น้องดูดิ สามโลกว่าๆใส่กระสอบไปเลย เรา ก็กินเป็นปลายาง นะครับที่ร้านผมมีนะ แต่ว่าหัวจิกอันนี้เป็นของกัดยับนะครับ โอเคครับพี่น้อง หัวจิกก็ประมาณสิบกรัมตัวนี้ โอเคครับไปเดี๋ยวไปชมตัวต่อไป จะมีตัวอีกไหมนะครับ ไปกันเลย อย่างชันนะพี่น้องลองดูดิ ผมเดินลงไปอ่ะโอ้โห ขึ้นมาแบบเหนื่อย ชันมาก กินไม้แรกเลย <laughs> ต่อไปจะได้อีกไหมไม่รู้ เดี๋ยวลองดูครับ โอ้ร้อนเลยอ่ะ ปลามันขึ้นอยู่ช่วงนู้นก็เยอะนะครับ ช่วงกลางๆอ่ะแต่ว่ามันต้องไปยืนอยู่ฝั่งนู้น ผมเดี๋ยวผมจะข้ามไปยืนฝั่งนู้น เดี๋ยวรอดูก่อนว่าฝั่งนี้จะมีตัวอีกไหม ดูตรง ที่มันขึ้นเยอะๆนะครับปลา พยายามดูตรงที่มันขึ้นเยอะๆเดี๋ยวมันก็กิน ปลากายเป็นปลาที่ ขึ้นแล้วอยู่กับที่นะ มันจะไม่ค่อยไปไหนครับ วิโห กัดพี่น้อง โอ้โห เม็ดบึ้มเลย น่าจะเป็นปลาช่อนนะตัวเนี้ยกัดอะกัดเบามากเลย ถ้าปลากายมันจะดูดลงไป ฝั่งนู้นก็น่ายืนนะ แต่ว่ามันจะสวนลม ถ้าสวนลมเราก็ตียาก เพราะว่าเราอยู่สูง แต่ว่ามีร่มให้ยืนอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวลองตรงนี้สักหน่อยก่อน ถ้าไม่งั้นผมก็จะขยับไปฝั่งนู้น ผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเพลง พอดีเลยผมไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลอง ต้องลองเอาไปลงดูถ้าติดก็ต้อง ก็ไม่เป็นไรครับ ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ลงได้เอาไว้ดูได้ครับ แต่ก็ไม่ได้ค่าอะไรหรอกนะครับถ้าติดลิขสิทธิ์ ตกเอาความรู้มาให้พี่น้องครับ เวลาตกเวลาตีเราก็สังเกตดูว่าปลาขึ้นตรงไหน แล้วก็ยกนะครับยกบ้างกอบ้างปล่อยบ้างปล่อยโรยบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันกินเลยครับ ตัวยังใหญ่เลยขึ้น โอ้โห เห็นตัวเลยขึ้นไปช่อนใหญ่ ตัวนี้มีเกือบโล ตัวยังใหญ่เท่าแขนเลยขึ้น ได้เปรียบนะครับ เวลาเรายืนอยู่ที่สูงๆเนี่ย เราเห็นปลาขึ้นหมดเลย ผมก็แปลกใจนะ เมื่อก่อนนี้เห็นพวกยิงปลาเขา ขึ้นต้นไม้ก็เอ๊ะทำไมเขาขึ้นเพื่ออะไร ที่ไหนได้ครับเขาขึ้นอยู่ที่สูงแล้วมองลงไปข้างล่าง มันเห็นปลาง่ายกว่าครับ ก็เลย เออ เพิ่ง เพิ่งนึกออก ตกแต่เบ็ดครับ ผมไม่เคยยิงปลาสักที <coughs> ลมพัดเย็นแต่เช้าเลย นู่นขึ้นเห็นหาง ขาวแวบเลยครับปลากายใหญ่ ตัวที่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ สามโลสี่โลขึ้นทั้งนั้นเลย ผมเคยได้ไปห้ากิโลอะที่เนี่ย ใหญ่สุดไปได้อยู่ที่ตะเคอ อ่างตะเคอไพศาลีอะ เจ็ดกิโลนะ ยังไม่เคยได้ใหญ่ขนาด สิบโลสักที โอ้เบ็ดติด มีนะครับปลากายตัวเป็นสิบโลก็มีนะ ตัวมันนี่ใหญ่เท่ากระดานเลยนะ กระดานไม้ฝาบ้านเราเมื่อก่อนเนี่ย กระดานไม้ใหญ่ๆอะ เผลอๆตัวเท่าเบาะมอเตอร์ไซค์เราอะ ไปเดี๋ยวไปลองตีเรื่อยๆครับ คุยไปตีไปเดี๋ยวมันกินเอง เอาปลามาให้ เพื่อจะทำอะไรกินลุง อะไรไอ้หยก
ไปป้าใครล่ะ
ปลาหนูนี่แหละ
โอ้ยครับ
เออทำไมให้ล่ะ
หนูขี้เกียจถาม
เออ
ก็เลย
ให้
ไป
ลาบนะ
ชวนพี่นายไปลาบก็ได้ลุง
เออเออ
พวกปลากาย
ไปไปตีที่ไหนมา
เนี่ยสระร้านเนี่ยที่ร้านมันเนี่ย
เออเออ
หนูได้บ่อยได้จนขี้เกียจทำแล้ว
เออ
อืม ร้อน
ร้อนจัดเนาะ
อืมโหร้อนไม่ไหวเลย
ใจคอไม่ดี
ต้อง บางคนเขาก็ทำลูกชิ้นทำอะไรปลาเห็ดนั่นเนี่ย
อืม
ร้อนหูอื้อไง
ได้ไหมลุงว่าประมาณสักโลสองโลนะ
ได้ยัง
แต่หนูว่าประมาณสามโล สองโล
ลืม
อ่ะปิดปิดคลิปให้พี่หน่อยดิสวัสดีครับดิ
ช่างช่าง
ฝากติดตามด้วยครับบอกดิ
กิโลเห็น
ไม่เอา
ฝากติดตามด้วยนะครับอย่างงี้